ครึ่งหนึ่งของชีวิต ที่เราทำให้ไป ต่อไปนอนเสียดายไปจนตายมันก็เท่านั้นคืออีกครึ่งชีวิต ที่เรายังต้องการ ความรักตัวเองกลับมา
ฉันเหมือนคนที่มีกำลังหมดแรงที่ยืนจะลุกจะเดินไป ฉันเหมือนคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศจะหายใจ และฉันก็เหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลังแล้วมันทะลุถึงหัวใจ เธอจะให้ฉันมีชีวิตต่อไปอย่างไร ไม่มี อีกแล้ว กับเธอไม่มีเหลือสักอย่างอยากตาย
แอบมองเห็นเธอทุกวัน แอบมองด้วยรอยน้ำตา และอยากกลับคืนกลับมาเหมือนเก่า มันทรมานเหลือเกิน มองด้วยความปวดร้าวเมื่อรู้ ว่ามันสายไป อยากทำให้เธอหันมา อยากทำให้เธอเข้าใจ กับสิ่งที่ทำลงไป มากมาย รู้ว่าในที่สุด ไม่เคยมีใครผู้ใด จะรักจะดีเท่าเธอ
คือเจ็บเจ็บเจ็บบาดเจ็บที่ไหน โดนเธอทำเจ็บช้ำจนตายจุดอ่อนจากการที่ไว้ ใจ โดนทำร้ายแทบเสียคน จุดอ่อนจากการเชื่อถือ คนบางคน มีผลคือต้องผิดหวัง แต่มันลืมไปแต่มันเผลอไป ยังใจไว้ไม่ทัน ลืมไป ว่าไม่รักกันไม่เหมือนวันที่ผ่านมา
ไปแต่มันแล้วไป ใจไว้ในใจ ไป ว่าไม่รักกัน ไม่เหมือนวันที่ผ่านมา ครึ่งหนึ่งของชีวิต ที่เราทำหายไป ต่อให้นอนเสียดายไปจนตายมันก็เท่านั้นคืออีกครึ่งชีวิต ที่มันยังต้องการ ความรักตัวเองกลับมา ชีวิตมันมีคุณค่ากว่านี้ สิ่งใด ก็เหมือนมีค่า คนไขว่และคว้า ไป ไม่ขอยึดยื้อให้เหนื่อยใจ ฉันขอเธอคนเดียว โลกของเราจะเป็นของใครไม่เคยจะข้องเกี่ยวมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ เธอให้ใจจริงแท้และมีความหมายเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เธอให้ใจจริงแท้และมีความรักให้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
ทุกท่านเข้าสู่งานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการสำหรับคอนเสิร์ตดี้สีฟ้า The Lyrics of Love ด้วยนะครับก่อนเลยนะครับ
ใช่แล้ว พี่ชอตสายที่มนตรีคุณณอยุธยาค่ะ
ครับแล้วก็ต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ดี้นิติพงษ์ห่อนาคด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่นิ่มสีฟ้าค่ะ
รวมทั้งศิลปินของเราด้วยนะครับก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับพี่แอมเสาวลักษณ์ครับ
มาเลยค่ะ
ตามมาด้วยพี่ติ๊นาครับคริสติน่ากีล่า
ใหม่เจริญปุระค่ะ
พี่โจจิรายุสครับ
พี่คิมเจนนิเฟอร์คิมค่ะ
บอยพีซเมเกอร์
และน้องอ๊อฟ ปองศักดิ์ค่ะ
โหยอุ่นหนาฝาคั่งขึ้นมาเลยทันทีนะฮะ
ใช่ค่ะเยอะแยะมากมาย
ตอนนี้รู้สึกอ้วนขึ้นครับ
เขาบอกว่าน้ำถามเขาเขาบอกน้ำท่วม
อึดอัด น้ำท่วมแล้วอ้วนขึ้นครับ ไม่เกี่ยวกับคอนเสิร์ตเลยนะ ใครอ้วนขึ้นครับ ผมครับ อ๋อเลย
พี่นิ่มจะต้องพยายามไม่พูด
สังเกตหน้าพี่นิ่มสิ พี่กำลังจะทำหน้าแบบ
พี่นี่พูดยาวได้นะฮะพี่นี่พูดยาวได้อย่าสั้นมากค่ะดีใจค่ะอย่างเงี้ยไม่เอานะพี่นี่
ช่วยฉันด้วย
พูดพูดได้เขาไม่กัดหรอก
ต้องมีบิว
ค่ะเขาจะไปเหมือนกันได้ยังไงคะพี่นิ่มคะ
ลอกลอกกันมากๆขอลอกกัน
ลอกกัน
ก็รู้สึกเหมือนเอ่อมีญาติผู้ใหญ่มานั่ง <laughs> คอยนั่งเวลาเวลาร้องเพลงของพี่ดี้พี่นิ่มแล้วสองพี่เขานั่งอยู่ด้วยนะคะ แม้กระทั่งเพลงที่ร้องเป็นร้อยหนพันหนแล้วก็อาจจะผิดได้ <laughs> มันไม่รู้ทำไมรู้สึกเหมือนแบบเอ่อมีแบบคุณครูนั่งนั่งจ้องอยู่อะไรเงี้ยนะคะเวลาปกติอาจจะร้องแบบโหบิวซ่าอะไรเงี้ยสองคนนี้นั่งมองอยู่ทำหน้าเฉยๆบางทีก็ยักคิ้วหลอกอะไรเงี้ยนะคะ มองลงไปคนดูข้างล่างไม่รู้นะแต่ถ้ามองไปคนแต่งนั่งยักคิ้วหลอกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะศิลปินก็จะแบบตื่นเต้นเป็นพิเศษ
ถามคืออะไรนะครับ
ลืมไปไม่รักกัน
ถ้าลืมง่ายขนาดนี้
ลืมลืมไปไม่รักกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะทำไมถึงร้องอินคะพี่โจคะอีกทีหนึ่ง
อินอินทุกครั้งที่ร้องเพราะว่าถ้าสมมติไม่อินเนี่ยมันจะลืมเนื้อ เพราะว่าบางทีเพลงที่ร้องบ่อยๆเนี่ยบางทีมันลืมไปได้เหมือนกันอย่างเงี้ยเราก็จะต้องพยายามนึกตามให้มันพอร้องบ่อยๆบางทีมันก็ดื้ออะ
อ๋อ อืม
นึกออกไหมฮะเขาเรียกเหมือนเหมือนดื้อยาแต่เขาเรียกดื้อ feel อะ เออดื้อ feel เพราะฉะนั้นเราจะต้องลงไปอีกหน่อยเพราะมันร้องเที่ยวที่
อินเข้าไป
สามพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด กว่าแล้วครับแล้วก็เป็นโลโก้ของนูโวไปแล้วนะฮะแล้วก็เชื่อว่าทั้งเพลงพี่นิ่มพี่ดีก็เป็นโลโก้ของหลายๆวงในยุคเราอะใหม่
ค่ะ
แน่นอนค่ะ
ยุคของเราอะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะเรายุคเดียวกันค่ะ ค่ะใหม่ไม่หลงยุคและไม่ลืมค่ะ ค่ะ ค่ะแต่เผอิญใหม่ได้ทุกยุคทุกสมัยเนี่ยสิพี่
ใช่ แหมเขาเรียกร่วมสมัยเขาเรียกร่วมสมัย
แต่ว่าพี่ทั้งสองเนี่ยก็ มีส่วนที่ทำให้ติ๊นาเป็นติ๊นาทุกวันนี้นะคะเพราะว่าเพลงของพี่ๆที่แต่งให้ติ๊นาร้องเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเพลงที่แบบ ไม่ว่าจะไปไหนก็มักจะถูกขอให้ให้ร้องเสมอนะคะก็คงจะต้องบอกว่าขอบคุณพี่ดี้ขอบคุณพี่นิ่มนะคะที่ให้เกียรติติ๊นาเป็นผู้ถ่ายทอดเพลงเพราะๆของพี่ค่ะ
บอกความรู้สึกก่อนนะว่าการกลับมา
ค่ะ
ร่วมงานกับ เอ-ไทม์ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ
ค่ะ
ก็คงจะเหมือนกับลิงหมกโชกกับสำนักงอใบ
คงคอนเซ็ปต์มากค่ะ
ความวุ่นวายและหายนะกำลังจะเกิดขึ้น มีหน้าที่ทิ้งระเบิดฉีกข้าวหลามโป๊ะแตกทำได้ทุกอย่างนะคะที่เป็นสิ่งที่จะทำให้พี่ฉอดปวดหัวได้
ค่ะ
เรียกว่ายังไม่มีวาสนาที่ได้ร้องเพลงที่พี่ดี้แต่งให้เฉพาะอย่างพี่ดี้แต่งฉันเลวให้ พี่แอมควรจะแต่งฉันเลวกว่าให้หนู
อันนั้นอันนั้นพี่นิ่มอ่ะอันนั้นพี่นิ่ม
ฮะ พี่นิ่มค่ะเอาหนูเอาฉันเลวกว่าดีไหมฮะหรือฉันเลวอีกอะไรอย่างเงี้ยให้หนูร้อง
นะคะ พี่ดีคะถ้าถามแทนพี่ดีก่อนถ้าเป็นคิมเนี่ยถ้าเป็นอมวยเนี่ยพี่นึกถึงคำว่าอะไรเหมือนอย่างใหม่เป็นลิ้นชักเนี่ยถ้าเป็นอีนี่เอาอะไรดีคะ
ต้องเกี่ยวกับเรือเรือ
เรือค่ะเอี่ยมจุน
Ship
ship ship lost
The Lost Ship
lost ship นะคะ
ชัดเจนมากอ่ะพี่คิมเอาไงดีไหมคะคราวนี้ได้มีวาสนาร้องเพลงนี้แล้วล่ะค่ะ
อะไรนะคะ
ไม่มีวาสนาร้องเพลงนี้แล้วล่ะ
เออก็ยังดีนะคะเพราะว่าพูดถึงว่าขอลำใหญ่ๆเพราะว่าหนูเป็นเรือระวางใหญ่นะคะต้องจ่ายค่าส่งพี่เยอะอีกนิดนึง
ดูเป็นอินเตอร์เชียว
ดูเป็นอินเตอร์นะ
บอยเองเนี่ยเพลงที่พี่ดี้แต่งให้ก็ชื่อเพลงว่าสุดท้ายพี่นิ่มก็แต่งเพลงระยะสุดท้ายทำไมเพลงที่บอยได้จะต้องเป็นเพลงในช่วงสุดท้ายตลอดเวลาเลยอะค่ะ <laughs> มันยังไงคะเนี่ย
แต่ละเพลงก็พูดถึงพูดถึงในเชิงของแบบ ความรักที่มันถึงระยะสุดท้ายทั้งคู่จริงๆนะครับก็แล้วก็แต่ละเพลงก็จะใครฟังถ้าอกหักอยู่กรุณาข้ามไปก่อนนะครับเพราะว่าเป็นเพลงที่ฟังแล้วอาจจะฆ่าตัวตายได้
ไม่ไม่แต่บางคนชอบนะ
ชอบใช่ไหม
มันยิ่งยิ่งมันอ่ะ
ซาดิสซาดิสจะบอกว่าตัวเองเป็นคนซาดิสใช่ไหม
อ้าวแฟนเพลงพี่นิ่มที่มาฟังเนี่ยนะคะเขาก็จะแบบเตรียมอุปกรณ์กันมาเองทั้งนั้นนะคะ
ค่ะ
เชือกเชือกอะไร ยาฆ่าหญ้าอะไรก็ว่าไป
คืออยากจะบอกว่า ออฟกับพี่นิ่มเนี่ยคือได้มีโอกาสทำงานร่วมกันมาตลอดครับแล้วก็พี่นิ่มเป็นเป็นคนที่ทำให้ออฟได้มีโอกาส ร้องเพลงอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้เพราะว่าเพลงทุกเพลงที่ที่พี่นิ่มแต่งหรือว่าเพลงทุกเพลงที่เป็นเพลงของออฟอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่แล้วก็ พี่นิ่มเป็นคนแต่งให้แล้วก็ คือเป็นมากกว่านักแต่งเพลงให้เราอะ
พี่นิ่มค่ะทำไมพี่นิ่มถึงแต่งเพลงแทงข้างหลัง ทะลุถึงหัวใจให้ออฟอะคะ
พี่ชอตต้องการจะสื่ออะไรหรือเปล่าครับ
มาถึงขั้นนี้ไม่ต้องสื่อแล้วค่ะ มันเกินสื่อไปเยอะละ เออแต่พี่นิ่มถึงคิดถึงถึงถึงเพลงนี้ค่ะถึงถึงคิดถึงคำนี้แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ
เอาดีๆนะครับพี่
เร็วเอาดีๆออฟก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมพี่นิ่มแต่งเพลงนี้ให้ออฟ
ก็แต่งให้มันนะคะ
สิ่งใด ดูเหมือนมีค่า คนไขว่และคว้า ไป ไม่ขอยืดยื้อให้เหนื่อยใจ ฉันขอเธอคนเดียว โลกของเราจะเป็นของใครไม่เคยจะข้องเกี่ยวมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ